วเก็บความเย็นนะโอ้โหเก็บความเย็น เอาลองกูไม่รู้นี่เนี่ยลองอันเนี้ยครอบไว้อะแล้วลองทำให้มันเป็นลายกระหนกอะ โอ้โหใส่กระดูกญาติพี่น้องใครหรือเปล่ากูไม่รู้เลยเนี่ยเหมือนสัตว์เลยอ่ะชาไทยสิบแก้วเดี๋ยวให้เขาก่อนเลยดูแลวนานแน่นอนตัวเนี้ย แก้วที่สอง
สอง ตอนมาก็ถือมาได้หรอกแต่ตอนกลับอ่ะ
กูถือให้ แก้วที่สามกูยอมแล้ว
อันนี้เอาทั้งหมดสิบแก้วมีแก้วที่สาม
แอดมินนี่อย่าไปท้าทายคอมเมนต์มั่วตัวนะต่อไปนี้ อย่าไปท้าทายมัน กูยอมแล้วโคราช แก้วที่สี่ผ่านไป แก้วที่ห้ามาแล้วจ้ะ กูยอมเลยโคราช อย่าสรรหาสั่งนะชาเย็นเต็มถัง ห้าแล้วยังไม่ครึ่งเลย
ยังไม่ครึ่งทาง
แก้วที่หก และนี่คือหก
ให้หกสี่เทไปแล้ว
ยังไม่ครึ่งทางเลยอ่ะเจ็ดนะโบ แปดแล้วใบสัตว์ ให้เอาไว้ก่อนให้เอาไว้ก่อน แล้วเรากำลังจะเกลี้ยกล่อมลูกค้าว่าพอแค่นี้เถอะคนอื่นไม่ได้แดกเลยหันไปดูโน่นหันไปดู ชาไทยสิบแก้วไอ้แต่มันมันเยอะแล้วนะพี่ลองดูก่อน อีกห้าแก้วครับ
อีกห้าแก้ว
ไม่ยอม ลูกค้าไม่ยอม
ไม่ยอม
จะเอาให้ครบสิบห้าแก้ว
โอ้โห
นี่ก็จะครึ่งแล้วนะ
นี่ก็ครึ่งแล้วนะใส่น้ำแข็งก็พอดีนะ
ไม่เอา จะเอาสิบห้าแก้ว
เอาให้เต็ม
เอ่อสิบสามหมูป่าไปเนี่ย
สิบสามแก้วไปแล้วนะครับ นี่ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว ชาถังของจริงครับนี่ ร้านคุณพระ หมดสิบห้าแก้วที่จองไว้นะครับ
สิบสี่ แก้วสุดท้ายกำลังจะมา มันมันต้องแบบนี้ นี่คือแก้วสุดท้าย
สิบห้าแก้วไปแล้วนะครับ
คือมันต้อง drop ชาแบบเพียวๆไปแก้วนึงเพื่อความเข้มและอยู่นาน
อ๋อ
ใช่
ถ้าถือของไว้สามปีอะ
ฮะ ดองเหรอไอ้เหี้ย เสร็จแล้วนะ ใส่แข็งได้แล้วเอาก๊อฟใส่เลยขอระวังยกหลังลั่นแน่นอน อันนี้เป็นลิ้นใช่ไหมวะ
ยัง โอ้
วิ่งหนักนะน่ะ ใส่แค่คอนี่พอนะลูก
ดูแล้วน้ำแข็งจะได้แค่ประมาณแค่ห้าถ้วยแล้วเนี่ย เนี่ย ได้แค่น้ำแข็งได้แค่ห้าแก้วนั่นแหละ
สี่แล้วก็นะครับมีใคร
น่ะห้าแก้วนั่นแหละบอกแล้วเห็นไหม
ชาเขียวชา
ได้แค่ห้าแก้ว
ครับพี่นม แล้วอย่าไปสรรหาสั่งกันละ อย่าไปสรรหาสั่งกันเท่าไหร่วะเนี่ยเอาสิบห้าคูณห้าดิ
สี่คูณสิบห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ไวมาก
อ๋อสี่เหรออ๋อสี่
พ่อค้าลูก พ่อค้าลูกชิ้นคิดไว้กับกูอีกเฮ้ยพี่
ลืมลืมมันสี่มันสี่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะไม่หลุดใช่ไหมนะ จริงเหรอ
คิดไปห้า
แข็งแรงมาก
ประมาณกี่โล ประมาณกี่โล
แล้วปกติดีพี่ใส่น้ำอะไรกินนะครับ
ก็ใส่แล้วแต่ครับน้ำเปล่าบ้างน้ำอัดลมบ้าง
อ๋อ
อย่าไปแฝงเยอะที่พี่ผมเสียว
โหดมากครับ สิบห้าแก้วครับ ตั้งชาไทย สิบห้าแก้ว คุณพระร้องเลยครับ เป็นคนแรกนะครับ ไม่เคยมีใครมาสร้างแบบนี้นะครับ สิบห้าแก้ว